สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่ครับผม ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปดู ข้างหลังบ้านจารึกอักษรนะครับ จะได้เป็น memory ไว้นะครับ ก่อนที่บ้านจะเสร็จนะฮะไปดูข้างหลังกันบ้างนะ พี่ๆเขาทำงานเร็วมากเลยครับ น่าใช้บริการมากนะครับ นี่นะครับ บ้านบางท่านอาจจะไม่เร็วเท่าขนาดนี้นะครับ อันนี้เขาทำงานเร็วมากนะครับ รวดเร็วทันใจ ได้ยังกินเที่ยงเนาะ
ตำบักถั่วจ้ะ
ตำบักโอ้มื้อนี้ตำบักถั่วเนาะโอ้ โอ้ข้างหลังแล้วเหรอครับว้า ข้างหลังสวยเลยนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือเขาแค่ก่อฉาบเฉยๆนะครับ อันนี้เขาก่อกำแพงเสร็จแล้ว เหลือแค่ฉาบครับป้า เมื่อวานนี้แอดไม่ได้ขึ้นมานะครับ เมื่อวานแอดไปฉีด วัคซีนไฟเซอร์นะครับ เขาเฮ็ดงานเร็วนะครับ สุดยอดเลย Big Brother ครับ Big Brother เดี๋ยวลองนับเหล็กอันนี้ดูนะ มีกี่เส้นเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20เส้นครับ ตัวที่เป็นตัวสารนะครับ20เส้น ห่างก็น่าจะประมาณ80ไม่ถึงเมตรเนาะ น่าจะประมาณ80เซนนะ อันนี้โดยการประมาณการนะครับ ถ้าถูกผิดก็ต้องกราบขออภัยนะ อันนี้ประมาณจากสายตาเด้อ นี่ตอนนี้เรามาอยู่หลังบ้านนะครับ เรามาสำรวจพื้นที่ข้างหลังกันบ้างนะครับ เข้าร่มก่อนนะ เดี๋ยวกล้องน็อกนะฮะ อันนั้นก็บ้านทรงไทยนะครับ บ้านทรงไทย ฝั่งนี้ก็บ้านหลังใหญ่นะฮะหลังใหญ่ก็เป็นบ้านปูนนะครับ สวยสวยสวยนะครับ กว่าจะขึ้นในส่วนของกระเบื้องนะครับ เท่าที่ดูนี่ดีไม่ดีอาทิตย์หน้า กระเบื้องมานะครับ ต้องรอดูนะครับต้องรอดู บ่เคยพบเคยเห็นครับเหตุงานเร็วมาก <laughs> ประหลาดใจประหลาดใจนะฮะ ดีไม่ดีอาทิตย์หน้ากระเบื้องมานะครับ รอดูนะครับรอดู เพราะโครงหลังคาเนี่ยเขายังทำเสร็จเร็วขนาดนี้นะครับ ก่อนปูกระเบื้องก็จะปูแผ่นฉนวนป้องกันความร้อนนะครับ นี่มันเป็นทรายครับ ต่อไปต้องได้เทลูกรังลงครับ เพราะว่ามันเดินยาก แต่ละวันนี่อดิศรนี่ คือติดทรายกลับบ้านทุกวันนะครับพูดง่ายนะครับ มันเข้ารองเท้านะครับ ทรายนี่แบบ ถุงเท้ากับรองเท้านี่ว่าได้เคาะทุกวันนะครับ อันนี้ อยู่ผมมาตรงข้างแล้วนะครับ สุดยอดเลยนะฮะ ขอจับหน่อยได้ไหม ขอจับหน่อยได้ไหม โอ้ สุดยอดเลยนะฮะ โอ้สวยสวย ปูนเปื่อยปูนเปื่อย นี่ก็เสานะครับเสา ฐานเสา ดูครับ สุดยอด นี่ โอ้ เป็นห้องเป็นแบบ เป็นล็อกเป็นล็อกเลยครับ งานข้างบนนะครับนี่ พี่เขาทำงาน เรียบร้อยมาก อันนี้ตรงนี้จะเป็นโถงกว้างหรือเปล่านะครับ หรือจะกั้นห้องอีกนะครับ ห้องนอน4ห้องแสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นโถงนะครับ ห้องนอน4ห้อง ข้างหลังน่าจะเป็นโถง มาดูอีกทีครับ แต่ข้างหน้ามีโถงอยู่แล้วนะครับ ข้างหน้ามีโถงอยู่แล้วคือตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นโถงอยู่แล้วนะครับ
เมตรละ 85 บาท
ตรงนี้เป็นโถง โถงกว้างนะครับ วันนี้พี่ๆคนงานก็ได้ตำหมักถั่วนะครับ ถึงเวลา ใกล้พักกินข้าวกันแล้วนะครับ ช่างก็ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พาไปชมหลังบ้านมานะครับ กับอดิศรแฟมิลี่ครับ